สวัสดีครับผม มื้อนี้เจอกันกับคนบ่มียี่ห้อเก่าครับผม VRP Shop นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่งนะครับ K125 ครับ อ้ายเพิ่นเอามาจอดไว้ให้ปั้นนะครับ คันนี้ใช้เวลา 1 ปีเต็มๆ นะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็เริ่มเฮ็ดสีพื้นแล้วครับนี่ อันนี้เป็นสีขาวมุกฟ้านะครับ ออกขางม่วงนะครับ เป็นเหมือนมุกเอฟเฟกต์ไปเลยนะครับ ข้ามขั้นตอนแน่เด้อครับ เพราะว่าตอนที่ถอดมันหลายขั้นตอนมากเลยครับ คลิปมันสิยาวเกินไปครับ ผมก็เลยต้องตัดย่อออกมาครับ เอาครับ รวบรัดตัดตอนมาถึงตอนเริ่มประกอบเลยครับ อันนี้ก็สิประกอบยากแน่จักหน่อยครับ รถบ่มีขาตั้งคู่ครับ เดี๋ยวสิค่อยๆ ประกอบครับ เทิงย้านสีถลอกนำ จะเฮ็ดผู้เดียวครับ พวกเหล็กที่มันเข้าขี้เมี่ยงขี้สนิมนี่คือเฮาเอาไปชุบโครเมียมให้ใหม่หมดเด้อครับนะ นี่ครับ งานก็สิออกมาประมาณนี้ครับ โช้คหลังนี่เฮ็ดสีใหม่ครับ ก็สิมีบุบมีเบี้ยวอยู่ครับ เครื่องเอาไปยิงทรายน้ำนะครับ อันนี้เริ่มไล่ระบบไฟแล้วครับ สตาร์ทติด แต่ระบบไฟเลี้ยวยังบ่ทันได้ติดนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้า เฮาก็ไล่นะ เก็บให้รายละเอียดนะครับ พวกเรือนไมล์ที่มันบ่แน่นก็คือเฮ็ดตัวยึดให้ใหม่หมดนะครับ ไล่ระบบไฟให้ครับ รุ่นนี้อยากบอกเลยครับว่าน้ำมันโช้คก็อัดยากครับ เพราะว่าหูโช้คมันบ่คือรถปกติทั่วไปเขานะครับ มันต้องอัดน้ำมันเข้าไปให้มันได้แล้วจึงค่อยประกอบได้นะครับ นี่ครับ ให้เบิ่งโดยรวมครับ หลังจากเฮาประกอบเสร็จแล้วครับ ถัง 2T บ่ได้ใช้นะครับ ผสมถังอย่างเดียวครับ เพราะว่าปั๊มมันห่างแล้วนะครับ ให้เบิ่งภาพโดยรวมครับ ก่อนที่สิเอาไปส่งอ้ายเพิ่นครับเนี่ย 1 ปีเต็มๆ นะครับ ผมใช้เวลาเฮ็ดให้อ้ายลาวเก็บทุกจุดอีหลีครับ แต่ว่าเครื่องเฮาบ่ได้เฮ็ดนะครับเด้อ เครื่องนี่มันติดมาอยู่แล้วครับ เฮาแค่ไปทำความสะอาดครับ นี่ครับ สวิตช์กุญแจของเก่าใช้บ่ได้ เฮาก็โม่กุญแจรุ่นที่มันใส่กันได้นะครับ ใส่ นี่ครับ นี่สิเริ่มเทสครับ ก่อนสิเอาขึ้นรถไปส่งอ้ายลาวครับ เดี๋ยวเฮาไปลองเบิ่งกันครับ คลิปนี่อาจสิบ่ได้มีเสียงรถนะครับ ผมตัดบ่เป็นครับตอนนี้ ตัดคลิปบ่เป็น บอกตรงๆ เลยนะครับ ก็เป็นเอามาพากย์เอาต่อแล้วกันนะครับ แต่ว่าให้เบิ่งก็พอนะครับ ทดลองขี่เบิ่งนะครับ ระบบเบรก ระบบไฟ คือถ้ามันโอเคก็นี่ครับ จริงมันก็โอเคแล้วล่ะครับ แต่ว่านี่เพิ่งได้ตั้งกล้องเฮ็ดครับ ก่อนที่สิเอาไปส่งอ้ายลาวครับ ลูกค้าเก่านะครับ อ้ายลาวก็จากรถคันที่ 1 คันที่ 2 คันที่ 3 ครับ ก็มาเรื่อยๆ ครับ อันนี้คันนี้ล่าสุดจอดโดนเป็นปีครับ <laughs> คิดฮอดรถแล้วมั้งครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันครับ <coughs> เอาไปส่งอ้ายลาว อ้ายลาวบ่มีรถมาแล่นเอา แล่นมาเอาเนาะครับเนาะ มีแต่รถใหญ่ นี่ครับ อ้ายเป็นมายกซอยครับ ยกผู้เดียวบ่ไหว เอาขึ้นครับ รีวิวรถช่างให้จักหน่อยครับ ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดสีรถก็มาได้เด้อครับเด้อ สีรถสีล้อแม็กครับ งานเคฟลาร์มาได้หมดครับผม VRP Shop ขัดไฟหน้าก็มาครับ นี่ครับ ให้เบิ่งโดยรวมครับ ตอนที่เอาสิไปส่งนะ เป็นอู่บ้านๆนี่แหละครับ บ่ได้เป็นร้านใหญ่แล้วครับ นะครับ VRP Shop ครับผม รถสีแดงคันนี้ก็เป็นงานทดลองนะครับ นี่ครับ รายละเอียดของงานก็มัดอย่างดีแล้วครับ เดี๋ยวสิรอเตรียมไปส่งครับ ถือโอกาสไปเล่นทุ่งนาบ้านเรานำนะครับ อ้ายเราเฮ็ดเป็นบ้านสวนนะครับ บ้านสวน บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งครับ เส้นทางพู้น บ้านทางไปนาบ้านเฮาล่ะครับ บรรยากาศได้ครับ อยู่แถวพนัสนิคมครับ มาส่งมอบ ว้า ละดีใจหลายครับ ยิ้มเปื่อยๆ เอามาเฮ็ดนี่ แม่บ้านบ่รู้นำเด้อครับนี่ <laughs> 1 ปีจนว่าเอื้อยลาวมาถามว่า ผมเอารถมาขายบ่ ว่าซั่น บ่แม่นเด้อครับนี่ เบิ่งเพิ่นให้เราทดลองขี่ครับ ขี่เข้าสวนเลยครับ เออ ได้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้เด้อครับเด้อ VRP Shop ครับ โดนๆ สิมีงานให้เบิ่งเทื่อหนึ่งครับผม ขอบคุณครับ